โอเคครับสวัสดีครับหมอตู่จักรรินทร์นะครับวันนี้ก็พาชมแผนกเนาะเราเข้ามาจากลานจอดรถหรือว่าขึ้นลิฟต์มาจากชั้นล่างนะครับก็เดินเข้ามาเลยชั้นสี่ เดินเข้ามานี่ก็เจอเลย มีวิดีโอให้ดู ให้ความรู้ แล้วก็แผนก ศัลยกรรมตกแต่ง นะครับทั้งหมดอยู่นี่นี่ Plastic Surgery by ปิยเวช
วันนี้หมอมาแนะนำเรื่องอะไรดีคะ
มีปัญหา คนถามเข้ามาเยอะมากนะครับเรื่องเกี่ยวกับว่า เต้านมครับ A จะได้วิธีผ่าตัดอะไรครับ B ครับ C เจ็ดสิบอะไรเงี้ยให้ข้อมูลเข้ามา
คือส่วนใหญ่คนไข้ก็ บางทีเขาจะมีการสอบถามเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะว่าหน้าอกครับนี้ส่วนสูงเท่านี้น้ำหนักเท่านี้อยากทราบว่าผ่าตัดโดยแผลเล็กแผลใหญ่ยังไงแจ้งรายละเอียดมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อธิบายอย่างนี้ก่อนครับ ไอ้คัพที่เขาใช้กันนะครับ A ครับ B ครับ C อ่ะเป็นการใช้แค่ บอกขนาดเต้านมไม่เฉยนะครับมันไม่ได้บอกทรง นะมัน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 ไม่ได้บอกทรงเต้านมเนาะคราวนี้เต้านมอ่ะมันมีเป็นหลายๆร้อยแบบเลยนะครับมีโอเคครับ A ก็มี โอเค A ธรรมดา A มีไขมันบ้างมีอะไรบ้างที่มัน มีความแตกต่างกันเยอะนะครับ A ต่ำ A สูงเต้าหัวหัวนมอยู่ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ มีหลากหลายมากครับเพราะนั้นถ้ามันไม่ได้เห็นรูปจริงเนี่ยมันประเมินไม่ได้ว่าไอ้เคสอย่างเงี้ยต้องไปใส่รายละเอียดอะไรไงแก้นะครับส่วนว่าครับ A บอกวันนี้เท่าไหร่ครับ B บอกวันนี้ทำไงนะครับ ครับ B ยิ่งครับยิ่งครับใหญ่ๆครับ C มี C พับ C ผิวไม่ตึง C ผิวผิวแตกอีกมีเยอะแยะนะครับไขมันเกินด้านข้างด้านล่างด้านบน
แม้กระทั่งน้ำหนักส่วนสูงก็ไม่ได้แบบช่วยตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ต้องเห็นต้องเห็นตัวจริงแล้วเราจะบอกเลยว่าคือปัญหาของเต้านมอย่างที่เราส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเต้านมของเราเองนะเราก็โอกาสน้อยมากที่ไปเห็นเต้านมของคนอื่นที่มันเยอะแยะเพราะนั้นบางทีไปคิดว่าเต้านมเราเป็นอย่างเงี้ยคนอื่นก็จะเป็นแบบเราจริงเต้านมมันหลากหลายมันจะไม่เหมือนจมูกกับตาใช่ป่ะเพราะเราเห็นหน้าคนเนี่ยเราเห็นจมูกคนนู้นเป็นอย่างนี้ประเทศนู้นเป็นอย่างนี้ตาคนนู้นเป็นอย่างนี้แต่ไอ้นมเนี่ยเราไม่ได้ไปเห็นว่าเฮ้ยมีนมห้อยไว้มีนมเปรี้ยวก็ไม่มีใครมาเปิดให้ดูนะใช่ไหมเพราะนั้นสิ่งที่เราเห็นคือเราเห็นเต้านมตัวเองเพราะนั้นเราบางทีเราไปคิดว่าเต้านมคนมันเป็นอย่างนี้ทุกคน มันไม่ใช่มันมีความหลากหลายเยอะมากๆนะครับเพราะนั้นหมอเท่านั้นที่จะเห็นว่าเอ้ยมันมีความหลากหลายเยอะนะคนอื่นก็ไม่เห็นเพราะนั้นตรงนี้ความรู้มันไม่เท่ากันบางทีเอ๊ะทำไมบอกแค่นี้หมอไม่รู้เรื่อง เออมันมีเยอะกว่านั้นอีกเยอะนะครับเพราะนั้น
แอดมินเขาก็ให้คำแนะนำตรงนี้ไม่ได้เช่นกันใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะนั้นต้องเห็นรูปเลยเราจะบอกได้ว่า
ค่ะ
A ที่เป็นอย่างเงี้ย A ที่เป็นนมต่ำ A ที่เป็นหัวนมไม่เท่ากัน A ที่ มีไขมันเข้ามาตรงนี้จะแก้ไงนึกออกไหมครับแม้แต่ A ก็มีหลากหลาย B ก็มีหลากหลายเพราะฉะนั้น
หรือถ้าแน่นอนชัดเจนคือเข้ามาพบกับหมอตู่ที่โรงพยาบาลปิยเวชได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าต้องเห็น ใช่ใช่ต้องเห็นตัวเลยเราจะบอกเพราะนั้นการให้ข้อมูลเป็นคัพเป็นคัพ A เจ็ดสิบคัพ B เจ็ดสิบคือว่าคัพอะไรก็ตามแล้วบอกไซส์มาไม่สามารถประเมินได้นะครับ
ค่ะ เออแม้กระทั่งแบบบางท่านนะคะเขาก็จะก๊อปแบบรูปภาพในในช่องทางโซเชียลว่าแบบหน้าอกเขาคล้ายๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่อันเนี้ยเออบางทีแอดมินเขาก็แจ้งราคาไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเอ่อข้อมูลทุกอย่างมันเป็นความลับคนไข้ใช่ไหมคะหมอเขาก็ไม่ทราบว่าภาพที่เอาไปลงแล้วคนนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีไม่มี ผม ใช่ใช่ คือเราจะไม่ไปประเมินโดยการที่ว่าเฮ้ยไปก๊อปมาแล้วมันใกล้เคียงคนนี้แล้วประเมินให้ไม่ไม่ได้ครับ
ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่เหมือน ก็คือจะไม่เป็นการคาดเดาเด็ดขาดคือการประเมินมันต้องชัดเจนนะครับไม่มีการคาดเดาเด็ดขาดเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเห็นตัวจริง
หรือแม้กระทั่งแบบเขาแค่ถามเฉยๆค่ะว่าแบบเออก๊อปรูปคนไข้มาเคสของหมอค่ะว่าเคสนี้ราคาเท่าไหร่ซึ่งแอดมินเขาตอบไม่ได้เพราะว่าแอดมินแต่ละท่านที่ให้ความอำนวยสะดวกกับคนไข้เขาไม่รู้ราคาคนไข้แต่ละคนใช่ไหมคะ
ตอบตอบได้ก็ไม่ตอบมันมันเป็นข้อมูลของเขาอันที่หนึ่งอันที่สองคือเวลาเปลี่ยนไปราคาก็เปลี่ยนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ด้วยด้วยด้วยหลายๆปัจจัยมันไม่ได้คงที่
ค่ะ เพราะฉะนั้นหมอตู่ก็อยากแนะนำให้หมอตู่ยินดีใช่ไหมคะที่จะให้คำแนะนำปรึกษาทั้ง
ใช่ใช่ consult ง่ายเดี๋ยวนี้
ทางตรงที่โรงพยาบาลหรือออนไลน์ได้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ ถึงถึงไม่มาก็ consult ออนไลน์ได้ง่ายๆเลย
โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ชัดเจนกว่าจบหมดปัญหา
ค่ะ